เกิดอะไรขึ้นวะตะกี้ โอ้ย จับแล้วจับแล้วจับเยอะจับเยอะโอ้โหตายเหี้ย จับจับเยอะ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  ใช่พี่โอ๊ย โดนปลดอะ อื้อหือ จับจับเยอะจับเยอะจับเยอะ อืม จับเยอะจับเยอะจับทั้งดงเลยจับทั้งดงเลยโอ้โห จับซ้ำแล้วจับซ้ำแล้วจับซ้ำแล้ว จับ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 ต่อแล้วจับต่อแล้วข้างบน โอ้โห กูโดนอะไรเนี่ย จับแล้วจับแล้วจับแล้วจับโซนหน้าแล้วจับโซนหน้าแล้ว ไม่ได้เลยวะ จับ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 เล่นต่อ จับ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  โห โอ้โห กูโดนเลย จับแล้วตัวหัวโคกจับแล้วจับแล้ว จับจับลงแล้วจับลงแล้วจับลงแล้ว โอ้โหปั๊มเหี้ยอะไรไม่ได้เลย จับจับจับเยอะจับเยอะจับเยอะข้างในจับข้างใน โห จับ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 เยอะจับเยอะโอ้โห ตายไวเกิน เฮ้ย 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 อะไรอะกูโดนอะไรเนี่ย จับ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 แล้วจับโอ้โห กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย กำลังไปกำลังไปกำลังไป จับแล้ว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  โดนมันคือ skill เหี้ยอะไรวะเนี่ย จับต่อแล้วจับต่อแล้วจับต่อแล้ว จับต่อแล้ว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  โอ้ยกูโดนปลด เชี่ย แป๊บแป๊บแป๊บกูโดนปลด อ้าวไปไหนวะเนี่ย เข้าหิน หมอดิตีหินตีหินแล้วกูตีหิน เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดดไปตรงนี้แล้วโดดไปตรงนู้น จับแล้วจับแล้วจับแล้วขึ้นมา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  ตาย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  อะไร จับแล้ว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  กลับไม่ได้ จับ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 แล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้ว โอ้ยเดินออกไม่ได้ช่วยด้วยเดินออกไม่ได้ตายไอ้สัส จับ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  โอ้ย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 อะไรอ่ะ จับแล้วจับแล้วข้างหลังจับแล้วจับข้างหลังแล้ว จับซ้ำจับซ้ำจับซ้ำแล้วจับซ้ำแล้วฝรั่งแบดบอยอะ จับจับในดงเลยจับในดงเลยจับในดงเลย จับในดงแล้วจับในดงแล้วจับในดงแล้ว จับต่อแล้วจับต่อแล้วจับต่อแล้ว จับต่อแล้วจับต่อแล้ว โอ้ย โอ้ย อ่ะกูนั่งให้มึงก็ได้อ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย จับต่อแล้วจับต่อแล้วจับต่อแล้ว กู ทำอะไรต่อได้บ้างเนี่ย ค่าค่าแอดหน่อยค่าแอดหน่อย เออจับต่อแล้ว สวย จับจับแล้ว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 ข้างหน้าวาร์ปอะ โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮียโดนไอ้นี่อีก ยี่สิบวิ สอง หนึ่ง จับทั้งกองเลยจับทั้งกองเลยจับทั้งกองเลย เฮ้ยเฮ้ยจับต่อแล้ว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 หมดเลยหมดกองเลย จับต่อโอ้ยเชี่ยตาย